อะไรนี่เหรอ
ตัวนี้นี่เอาให้ชุดหนึงให้อาเศรษฐาด้วย
โอ้
ชุดหนึ่งให้ไปลองใช้
ได้ใช้แน่
ใส่ถุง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 แยกแล้วแม่เขาอยู่บ้านเดียวกันหรือเปล่า
อยู่ว่าเดี๋ยว
ยังใส่ถุงอยู่
ลูกมันจะไปไหนล่ะ
คุณแม่
ใช้ดีอาจริงใช้2 วันรู้เรื่องเลยเพราะอาจจะรู้นี่ว่ามันเร็วมากแล้วมันได้ผลเร็วมาก ให้ได้ผลเร็วเช้าเย็น
เอาแล้วเกิดจะไปซื้อที่ไหนอ่ะ
ถ้าเกิดจะซื้อเพิ่มเขาถามว่าจะซื้อเพิ่มที่ไหนให้นำบัตรพี่นุชให้นำบัตรหน่อยให้โทรหาพี่นุชเลย ดีใช้ดีมากผมใช้10วันที่12ใช้ดีมาก
โอ้โห การเปิดก็ต้องทำ
อันนี้มีมาพิษงูต่างๆเลยอาไปใช้ ประมาณ10 นาทีรู้เรื่องเลยเพราะว่าอาออกทีวีพวกบางที makeup ไม่ติดเพราะบางทีเรามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับผิว
คุณแม่มีเสื้อโบ ไม่ได้ตามสิ
เอาใส่เสื้อ
โอ้โห
ให้อย่างดีเลยแจกกัน
แจกกันเลย แล้ว
ขวัญใจคุณแม่
ไม่สินค้าก็เพิ่งเปิดตัวมาใหม่บริขายดีที่
แล้ว
ตั้งแต่รายการมาตามนัดนะคะคุณอา
เมืองจีนแต่คนไทยไม่รู้จัก คนไทยไม่รู้จัก
อาฝาหนูอ้อมฝากแล้วเนาะ
นะลองใช้ดู
เนี่ย
เนี่ยตัวนี้ลูกเดี๋ยวจะให้ดู
กลับเรียนถ่ายรูป
ได้
ไอตัวนี้เป็นครีมวีนัส
เป็นอาหาร
ไม่ใช่อาหารเสริมวีนัส
อาหารเสริมค่ะอาหารเสริมไม่ใช่ครีม
กับสิ่งของเราเราจะไม่มีเหม็นคาวด้วยต่างๆแล้วมันจะสะอาดมากแล้วก็ อกมันตรงนั้นมันจะอูมแล้ว
นี่กินได้ไหมเนี่ย
เอาเป็นตัวผู้นะคะคุณอา
ถ้ามันจะช่วยเรื่องต่างๆแล้วตรงนี้ลงผิว เขาเขียนว่ากามาสุตราคืออะไรรูปรสกลิ่นสีเสียงที่สมบูรณ์แบบ
แล้วมันทำจากพิษงูจริงป่ะ
เพราะฉะนั้น ทาผิวลงเป็นบีบีไว้ตรงนี้หอมแล้วมีกลิ่นหอมสกัดจากว่านดอกทอง ทาตัวตัวนี้ไปลงตัวลงเอาให้สวยเลย สีเขียวเป็นดีท็อกซ์
ให้มันไปเร็ว
ตัวนี้ตื่นเช้ามามวลหนูจะลกออกมา2 เท่า จริงๆแล้วมันระบายมันอ๋อลด เป็น ตัวนี้ เป็นรังนก
โอ้โหกลัวไม่ครบ
เป็นทาตัวรังนกทาตัว
กลัวไม่ครบใช่ไหม
ดีตัวนี้ลดที่สุด สบู่ใบพุทราตามตำราอัลกุรอานของอิสลาม เพื่อมาศึกษาแล้วมันแก้เกี่ยวพวกเชื้อโรคเกี่ยวกับเรื่องอะไรต่างๆได้ปรากฏเรามาทาพอเราใช้ร่างกายปุ๊บมันเกลี้ยงออกแล้วมันพิษภัยออกแล้วมีสิวต่างๆในจุดดำหรือจุดด่างดำต่างมันหายเกลี้ยงเลย
แต่หน้าเขาเด้งมากนะ หน้าเขาเด้ง
ใช้ดีมากถ้ามีสิวที่หลังอยู่หรือว่ามี
อ่ะ
บอกเลยว่ามันหายหมดเลย
ลูกขา มาถ่ายรูปพี่เขาหน่อย
มา